โอเค ไปรีเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ รอบนี้ต้องได้ <laughs> หวังว่ารอบนี้มันจะไม่หลุดนะ ไปรีเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ รอบนี้ต้องได้ <laughs> หวังว่ารอบนี้มันจะไม่หลุดนะ หลุดอีกนี่ไม่ร้องไปรีเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ
ไปรี
รอบนี้ต้องได้ <laughs> โอเค ลองมาอีกรอบหนึ่ง ผมเด้ง อ้าว เข้าเซิร์ฟไม่ได้หรอ เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ คือไงโดนเด้งออกจากเกมใช่ไหม ไม่หรอมั้ง ครับ โอเคครับ ภาวนาให้ มันไม่เด้งพี่ก็พอ <laughs> ภาวนาไม่ให้ Live มันเด้งอีกรอบนึงก็พอ ตอนเนี้ย มันเด้งอีกทีคือแบบ โอ้ my god ไม่ต้อง Live แล้ว แต่น่าจะไม่เด้งหรอกมั้ง เพราะว่าเราก็ reset เครื่องเรียบร้อยแล้ว restart เครื่องไปรอบนึงแล้ว มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วล่ะ เดี๋ยวรอผมเข้าเซิร์ฟก่อน รอเข้านะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มันเด้งผมอีกแล้วเหรอ ไหนเข้าไปดูได้ปะ อันนี้คือได้ใช่ไหม เดี๋ยวผมไปเช็ค stream ตัวเองอ่ะ อันนี้คือได้ใช่ไหม โอเค แล้วงงมากมันเด้งผม 2-3 ครั้งเลยนะ stream เป็นไรวะ ได้ครับ stream หลุดแบบ2ครั้ง ไม่3ครั้งดิ ทำไมหลุดอ่ะ เดี๋ยวนะ ลองไปก่อน ลองเข้าไปก่อนเรื่อยๆ ขอออฟไอเซน คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวผมจะไม่อ่านเมนก่อนสักพักหนึ่ง แป๊บหนึ่ง รอดูดิ โอเค ขอละเน็ต <laughs> จริง ขอละเน็ต อาจจะไม่ได้เป็นเพราะเน็ตได้ อาจจะเป็นมือถือมากกว่า บางทีแบบ มันแหลกหรือไงไม่รู้ มันก็หลุดเองเงี้ย เป็นบ่อยเหมือนกัน รอครับ เราก็เซิร์ฟ ขอร้องละ อย่าหลุด อย่าโปรด ถ้าหลุดอีกรอบนึงก็คือจบละ แป๊บนึงนะ ผมยังไม่ได้อ่านเมนต์เลย ก็หลุดอ่ะ เดี๋ยวค่อยอ่านแล้วกัน เดี๋ยวมันเข้าเกมก่อนผมค่อยอ่านเมนต์ย้อนหลังให้ หรือ หลุด ไม่หรอกมั้ง <laughs> ไม่ใช่หรอกมั้ง โอ้โห แล้วคนในเซิร์ฟ มีคนชื่อนุกด้วยเหรอ ไม่ชื่อนุก เดี๋ยว เข้าไปไม่ใช่นุก รอ กำลังเข้าเซิร์ฟอยู่ฮะ รอก่อนแป๊บหนึ่ง ไม่แป๊บอะอีกนานเลยแหละ โคตรนานอะ แบบกว่าจะได้เข้า ทุกคนง่วงนอนกันหรือยัง ทุกคนง่วงนอนกันหรือยัง ส่งยังไม่ง่วง จะสัก ตีสามก็ได้ สักตีสามเราลง Live ไปพักผ่อนแหละ แล้วก็ รีเลยพี่ เซิร์ฟเหรอ ต้องให้ทุกคนออกมา พี่รีเซิร์ฟมันไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ส่วนพี่เล่นคนเดียว แต่ไม่เป็นไรเนี่ยเข้าได้ละ นี่มาแล้ว แเข้ามาได้แล้วในที่สุด ในที่สุด เนี่ยรับตีนก่อน ผมตั้งเองก็ได้ ปาร์ตี้ มีใครเชิญเข้าปาร์ตี้หน่อยได้ไหม ผมเชิญทุกคนเข้ามาอีกทีหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวอ่านเป็นย้อนหลังก่อน เป็นเขาว่าไงบ้าง ขอออฟเส้นอะไรออฟไอเส้นได้ไหมมันคืออะไรครับ ในเซิร์ฟมันมีคนทำอะไรไม่ได้เลย อะ มีคนทำอะไรไม่ได้เลยไม่แตะของไม่ทำอะไรเลยตีบอสอย่างเดียว ขอเส้นได้ไหม ใช่ ตอนแรกมันมีคนเข้ามาก็คือแบบว่า น่าจะมาแบบตอนแรกก่อนเขาจะ เข้ามาดูใช่ไหมคือ เขาก็ถามเรา ถามพี่แหละว่าเขาอะ ถามพี่ว่าเขาจะอะไรวะ ไม่ใช่ละเนี่ย เขามาถามว่าพี่อะฟาร์มแหวนไหมหาแหวนไหมอะไรอย่างงี้ พี่ก็บอกพี่จะฟาร์มหาแหวน ก็น่าจะอยู่จุดเดิมไหมเขาอยู่จุดเดิมกันนี่ ปาร์ตี้เขาที พี่ออก add ไลน์หน่อย ออกแล้วครับ ฮาคิไม่โผล่อะ แต่ยัง ฮาคิไม่โผล่อะทำไมอะ เดี๋ยวเขาว่ากันเราไปตรงจุดนู้นก่อนแล้วกัน กดเปิดฮาคิแต่ฮาคิไม่เกิด งงมาก เดี๋ยวเราไป save ตรงนู้นแล้วก็ reset ตัวนะ ฮาคิอาจจะ bug อยู่ โอ้โหมาตรงนี้ bug หนัก โอ้โห อะไรจะให้ของวิเลียวเหรอ ผมเพิ่งมาเองใจเย็น จะให้อะไร เออ พอเข้าใจแล้วทำไม โอ้มีคนเล่นดี อะไรออฟไอเซนไง มันคืออะไรออฟไอเซนเนี่ยคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ไม่มันเป็นลักษณะยังไงพี่ไม่รู้จักอะ ออฟไอเซนมันคืออะไร ถ้าเราพิมพ์มันจะเจอไหม อ๋อต้องนำหน้าด้วยตัว F นี่ มันคืออะไร เลือดเหรอ เลือดเหรอหรืออะไร คืออะไรอะ หาไว้ดีกว่า อ๋อ A H O O เดี๋ยวพี่ลองหาให้แป๊บหนึ่ง H L ไม่มีครับ พี่ไม่มีเลย ไม่มีเลย มันไม่มีอ่ะ <laughs> อะไรวะที่ต้องคราฟ ที่ต้องคราฟอ่ะอ๋อคือหมายถึงว่า เราต้องคราฟใช่ไหม เดี๋ยวเข้าไปดูให้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับเกาะดูก่อน ต้องไปดูครับว่าคราฟได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูให้ พี่เขาจะมียังไงนี่ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็ไม่มี <laughs> เดี๋ยวเราไปหาให้ดูก่อนว่ามันเป็นลักษณะยังไง ถ้าเผื่อมีของครบเดี๋ยวคราฟให้ ไหนว่า พี่เขาเพิ่งเล่น แย่เพิ่งเล่นครับ ไหนดูดิมียังไงมันเป็นยังไงวะออฟไอเซนเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ มีหัวใจกี่ครับพี่ หัวใจสีดำใช่ไหมหัวใจสีดำเดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่งมีหนึ่งอันครับ ข้างล่างสี่เหลี่ยมดำ อ๋ออันนี้เหรอ อ๋อโอเคโอเคเทรดใหม่เทรดใหม่คนเมื่อกี้เขาชื่ออะไรอ่ะ คนเมื่อกี้เทรดมาใหม่ได้ไหม เทรดมาใหม่เทรดมาใหม่ได้แล้วเมื่อกี้มีคนให้มานี่ อืมโอเคโอเค พี่ไม่รู้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวขอรับของแป๊บนึง โอเค เมื่อคุณเป็นผู้เล่นใหม่ <laughs> อันนี้ใช่ไหม พี่ใช้หัวใจดำไหมครับไม่ใช่ครับ พี่ไม่ใช้แล้ว เทรดมาได้เลย ชื่อไหน ชื่ออะไร ไม่ใช้แล้วหัวใจดำ ได้ของแล้วเรียบร้อย ครับ ได้ครับ ได้ เอาเลยครับ ไม่ได้ใช้แล้วด้วย โอเค เปิดได้ยัง อ่ะ เปิดได้ละ เทรดได้เลยครับ มา มา ใครจะเอาหัวใจสีดำ โอ้ ชุลมุนมากตรงนี้ ใส่เขาน่าจะเพิ่ง น่าจะยังกำลังเข้าหรือเปล่า โอเค ผมมาช่วยละ มาช่วยละ กว่าเราจะกลับมาได้นะครับ กำลังเข้าครับ โอเคครับ ใครอะ อันนี้คือคนไหน อันนี้คนไหน พิมพ์บอกในไอ้นี่หน่อย โอ้โห เกิน ใจเย็น โอ้โห โอ้โห คือมันได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห ตายแล้ว เก็บอะไรไว้เยอะขนาดนั้น หรือเขาเกลือเกินไป เขาไม่ค่อยได้หรือเปล่า คนนี้หรือเปล่า ไม่ใช่คนนี้นี่ ใครวะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คนดูช่องเราทำไมมันดูใจดีจังวะ ใจดีเกิน ผมปาไม่โดนอ่ะ